สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้กับเฟสเองก็ มาอยู่กันในเกม Minecraft นะคะ เอาชีวิตรอด เวอร์ชั่น 1.10.2 แล้วก็ที่มาเล่นเวอร์ชันนี้ก็เพราะว่า มันมี mod biome อะไรนะไอที่มันเป็น mod อะนั่นแหละ แล้วคือเฟสอยากให้เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันมีอะไรน่าเล่นมากกว่าเดิมก็เลยจับเจ้า mod เนี้ยมาอยู่ในเกมของเราซะเลยเนาะ โอเค เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเปิด กล่องกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวขอ setting อะไรนิดนึง ตรงนี้เป็น off โอเค ข้างในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะคะ เก็บมา มีที่ขุดให้ด้วย มีธงมี torch อันนี้ก็ลงแค่ biome แล้วก็ OptiFine นะคะ ไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเติมเลย แล้ว world ตอนนี้อารมณ์เหมือนแบบว่าเราอยู่เป็นเหมือน Sky Wall นะคะ ไม่ใช่เหมือนเป็น sky เป็นเกาะ Sky Island ดูดิ จริงๆ ข้างล่างมันคือพื้นน้ำนะ แบบเป็นอะไรที่แปลกมากนะคะสำหรับใครที่อยากลง biome นี้สามารถดูได้ที่ช่องของลุงเบสได้เลยนะคะ ลุงเบสสอนไว้ให้หมดแล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนเลย แล้วก็ในตอนนี้เฟซว่าจะลองเก็บ achievement ดูนะคะ ก็ลงมีไม้ใช่ไหม แล้วก็จะทำ อันนี้ต่อ โอเค เดี๋ยวเราตัดไม้กันสักครู่นะคะ เอาสักกี่อันดี สักติดกี่ต้น เดี๋ยวลองลงไปสำรวจข้างล่างไหม เนี่ยดูดิ มันมีเกาะข้างบนนี้ด้วย เฮ้ยโอ้ยเกือบตก เกือบตก เกือบตก ถ่ายเร็ว เราจะกระโดดลงน้ำไปเลยไหม แล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างตรงนั้นก็โอเคนะปาลงไปเลย ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ย เจอโค แล้วก็ตรงนั้นเห็นมีทองด้วยน่ะ นู่นนู่นนู่น นะคะ พวกแร่มันจะหาง่ายนิดนึง แต่พวก บ้านของวิลเลเจอร์นี่นะสิ เฟนยังไม่ได้เจอเลย <coughs> แล้วก็ช่วงนี้อยากจะขอลงแค่ซีรีส์นี้นะคะ เพราะว่า มินิเกมไม่รู้จะเล่นอะไร หรือว่าอยากให้เล่น Murder กันมั่ง Murder ก็มันอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ อาจจะต้องหาคนมาเล่นด้วยนะคะ Murder เฟนจะพยายามหาคนมาเล่นด้วยนะ ประมาณนี้ ตรงนี้ไม่เหมืองอะไรจ๊ะ อย่าบอกว่าเกาะมีแค่นี้อ่ะ มันไม่โอเคนะแก ขอลองลงไปดูเหมืองอันนี้ก่อนสิ มีอะไรบ้าง โอ้โห ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย เฮ้ย ยายา ระเบิดไป เกือบแล้ว เกือบแล้วอีกนิดนึงนะ มีน้องๆขอมาให้เล่น Survival เพราะอะไรกัน เฟซก็ไม่เข้าใจนะว่า เฟซก็ไม่ได้เป็นคนเล่น Survival เก่งขนาดนั้น แต่ว่าได้ยินเสียง skeleton เฟซขอขึ้นแป๊บนึงนะอุ้ยมีแกะ มีแกะ เอาแกะมาทำเตียง เอาแกะมาทำเตียง แถวนี้เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะเฟซว่า โหดจัง ได้ยินเสียงไหม <laughs> ตายแล้ว ขึ้นดีกว่า ขณะนี้เวลาเกือบเที่ยงแล้ว เราต้องรีบหา จุดหมายปลายทางของเรา โอเค ตัดสินใจละว่าเราจะไปที่อื่นกัน ในแต่ละ part อยากให้ทำอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ เฟซ เคยถามไปใน live stream ว่าขอเป็น game mode ได้ไหมในการสร้างสิ่งของอะไรอย่างเงี้ย ยังไงน้องๆช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าอนุญาตให้เฟซเนี่ย ทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ game mode ได้หรือเปล่า นะคะ เพราะว่า หาของก็คงหายากมากๆแน่ๆเลย เลยแบบขออนุญาต game mode แล้วก็สร้าง สิ่งต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ ดูดิมีแต่เกาะเต็มไปหมดเลย gen map อะไรเนี่ย โอ้ ตอนแรกนึกว่ามัน error เว้ย แล้วก็น้องๆบอกว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นฐานทัพของเอเลี่ยนเว้ย ไม่ใช่แบบที่เราเจอจูกุคัตนะ แบบอันนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง น้องๆบอกว่าให้ลองไปหาดู โอเค เราจะไปหากันนะคะ แต่รอของเราโอเคกว่านี้นิดนึง เราขับลงไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่า พื้นน้ำจะเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้ ทุกคนครับ เห็นลักษณะอย่างนี้ สร้างบ้านต้นไม้กันไหมครับทุกคน โอ้ สวยสวยสวยมากมาก เดี๋ยว เราลองขึ้นไปดูก่อนนะคะว่า ตรงนี้มันสามารถเป็น เขาเรียกว่าอะไร บ้านต้นไม้ของเราได้เลยนะ โห แต่ เกาะมันเล็กไปนิดนึงนี่สิ โห เสียดายมากดิ มันเป็น3ต้นติดกันอะ โอ้ สวยสวยสวย โอเค เราเจอเมลอนนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเมลอนไปด้วย หรือว่างๆมาทำที่พักตากอากาศไว้ตรงนี้ดีกว่า สวยมาก สวยมาก เฮ้ย ตรงนั้น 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 ดูซิมีอะไรหรือเปล่า ว้าว ว้าว สูงมาก สูงมากอะ โห เราจะขึ้นไปอยู่บนนั้นจริงๆเหรอ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเกาะแรกเลยนะ แต่มันมีต้นไม้สูงอย่างนั้นด้วย ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอ้โห มันสูงเหนือฟ้าเลยอะ แล้วไม่ตรงนี้มันเป็นแบบ ต้นหญ้าตรงน้ำต้นไม้ ในนี้ล่ะนี่ในนี้ก็โอเคนะอยากได้แบบหุบเขาใหญ่ๆเว้ยแกไม่ใช่แบบ เล็กนิดเดียวเดินหมดป่าอะไรอย่างนี้ แล้วอาหารทำไมหิวไวไว เฮ้ยอะไรอะ แมวเหมียวแมวเหมียวกัดไก่นี่ไง ทำไมทำกันอย่างนี้อะลูกหึ ทำไมหนูทำกันอย่างนี้ แม่ไม่ปลื้มเลยนะนั่นนั่นนั่น กัดไก่กุย เดี๋ยวจะโดนแล้วก็ช่วงวันที่12ถึง14 15นั่นแหละเฟซอาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรนะคะแล้วก็วันที่15เป็นวันเกิดเฟซดูก่อนว่า จะมีอะไรมาแจกหรือเปล่านะต้องรอดูอีกทีนึง โอเคไหม คลิปก็จะพยายามลงให้เรื่อยๆนะคะ อาจจะวันเว้นวันบ้างเนื่องจากเฟซแบบขี้เกียจไม่ว่างต้องไปชลบุรีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ช่วงเลิก cast เกมแล้วไปเลี้ยงกุ้งนี่ก็ มี EP ใหม่เร็วๆนี้นะคะฝากติดตามชมด้วยรู้สึกน้องๆจะชอบมากเลยเรื่องกุ้งอะไรเฟซก็ไม่ค่อยจะมีอะไรใหม่ๆอะ กุ้งอะคือแบบมันก็แค่ให้คนเรามันนั่งดูเฉยๆเว้ยเข้าใจปะ ต้องมาลองเลี้ยงเอง ไม่ใช่แบบนั่งดูคลิปอะไรเงี้ยคลิปมันก็แค่ปัจจัยหนึ่งเว้ยว่าแบบเอ้ยมันน่ารักดีมันน่าเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่ต้องมาเจอของจริงคือมันน่ารักมาก มองกุ้งน่ารักโรคจิตปะวะเนี่ย <laughs> น่ารักจริงๆนะต้องลองเลี้ยงดู ตอนนี้ไม่เจอเรือโจรสลัดใดๆทั้งสิ้นนั่นไงพูดถึงปุ๊บมาปั๊บแล้วทำไมต้องค้างด้วยลูก ไปเราจะลงไปบวกกันนิดนึงนะคะ ไป พูดปุ๊บมาปั๊บเลยน่ารักมากๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย อ๋อ ตกกระจายวัยรุ่น วัยรุ่นตกกระจายหมดเลย มันใช่อย่างนี้เหรอวะ มันขึ้นมาสูงอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ ไม่รู้อะ งงแป๊บ ดูพิกัดไว้ก่อน พิกัดนี้นะถ้าจะ <laughs> กลับมาเอาเดี๋ยวค่อยมาพิกัดนี้มาเอากล่องมาเอากล่อง ว้าวว้าวมี obsidian ด้วยอ่ะ คือมันกะให้เราไป Nether เลยนะคะ <laughs> หลอกเล่นหลอกเล่น ไปเราต้องรีบขึ้นไปนะคะก่อนที่ร่างกายเราจะจมอยู่ใต้ท้องทะเลอย่างนี้ ตอนแรกนี่นึกว่าแบบเป็นเมืองแบบอยู่ใต้น้ำ เราก็แบบดีใจละ โอ๊ยแต่มันอะไรแปลกๆก็ไม่รู้อะดูดิ ปกติมันมีอันนี้ขึ้นมาจริงๆเหรอ มันไม่ใช่แล้วมั้ง จริงๆอะมันต้องอยู่ข้างล่างเลยเว้ย แล้วไม่มีไอ้คาถานข้างล่างอย่างเงี้ย ไม่มี โอ้แปลกว่ะ แปลกมาก ขออนุญาต screenshot ขนาดนี้นะคะ เราเดินมาไกลมากๆเลย จะเจอไหมเนี่ย นั่นไง เกาะเท่านี้ โอ้โห my god เล็กไปไหมลูก เล็กไป ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ก็อย่างนั้นก็ได้เดินเจออะไรแปลกๆ นิดนึง นิดนึง <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะคะสำหรับเอาชีวิตรอดใน EP แรก ก็หวังว่าจะชอบซีรีส์นี้กันเยอะๆนะคะ เฟยก็จะพยายามลงให้เรื่อยๆ อย่าทิ้งกันไปก่อนนะ ดูกันให้จบถึงค่า Ender Dragon นะคะ <laughs> เมา วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้ แล้วเราขอหาพื้นที่สร้างบ้านก่อน <laughs> บ๊ายบายครับผม